สงสัยตัวกัดหลังนี่ตัวผู้ ใส่ตัวใหญ่นี่ตัวผู้เนี่ย เนี่ย นี่กำลังกระตอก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 ตะกี้เนี่ย <laughs> เอาไข่ไปไข่เร็ว จะไข่ไว้ตรงไหน เร็ว นู่น ไอ้ตัวนั้นมันยืนเฝ้าอยู่นู่น ยันนี้ฟักเนี่ย จะไปไข่ตรงไหนเร็วๆ จะได้ไปดูไข่